ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 23 24 25 73 75 เม็ดเดียว 79 ชุด 3 ตัว 379 523 และ 071 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้า วิ่งรูด 3 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 31 34 35 81 84 เม็ดเดียว 85 ชุด 3 ตัว 285 632 และ 483 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 53 54 57 63 64 เม็ดเดียว 68 ชุด 3 ตัว 468 753 และ 265 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ